อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เพียร์ส มอร์แกนชวนเจดอน ซานโชออกรายการ เพียร์ส มอร์แกนเอ่ยปากชวนเจดอน ซานโชมาออกรายการตัวเอง หลังจากซานโชกำลังตกเป็นประเด็นร้อนกับเอริก เทนฮาก เพียร์ส มอร์แกนนักข่าวชาวอังกฤษโพสต์สวนเจดอน ซานโชปีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้มาออกรายการของเขา เพื่อให้อีกฝ่ายได้หนีจากเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงได้ ซานโชกำลังตกเป็นประเด็นร้อน หลังจากตอนแรกเทนฮากบอกว่าสาเหตุที่ไม่เลือกดาวเตะชาวอังกฤษติดทีมในเกมกับอาร์เซนอลเป็นเพราะทำผลงานในการซ้อมไม่ดีเท่าที่ควร ก่อนที่ซานโชจะบอกว่าที่จริงตนซ้อมได้ดีมากๆมาตลอดทั้งสัปดาห์ หลังจากซานโชชี้แจงไปแบบนั้นมอร์แกนก็รีทวิตโพสต์ของซานโชพร้อมกับบอกว่า สวัสดีเจดอนมาออกรายการของฉันสิ แล้วฉันจะทำให้นายได้หลุดพ้นจากฝันร้ายที่ชื่อเทนฮาก ทั้งนี้มอร์แกนสื่อถึงการที่คริสเตียโนโรนัลโดเคยมาออกรายการของเจ้าตัว โดยที่ตอนนั้นโรนัลโดตำหนิเทนฮากจนนำไปสู่การที่แมนยูกับดาวเตะโปรตุเกสยกเลิกสัญญาด้วยความยินยอมร่วมกัน ทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกประจำนัดที่ 4 ทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกประจำนัดที่ 4 มีติดเข้ามามีใครบ้าง บอกเลยว่ามีคนที่ติดซ้ำมาแล้ว ซึ่งก็เป็นผู้เล่นราคาแพงซะด้วย ผู้รักษาประตูนิกโป๊ปจากนิวคาสเซิลแม้จะมีช็อตเซฟบ้าง แต่ผลงานช่วงครึ่งแรกมันทำให้นิวคาสเซิลต้องเสียเปรียบจากการรับลูกยิงของเบลลี่กิลมัวกระชอกไปก็ทางอีวานเฟอร์กูสันกองหลังแมตต์ทาร์เก็ตจากนิวคาสเซิลเป็นค่ำคืนที่น่าผิดหวังสำหรับแบ็กซ้ายรายนี้ กองหลังจอร์แดนเบเยอร์จากเบอร์สลีย์เจอความยากลำบากและผิดพลาดกับการเสียประตูที่ 3 กองหลังดาร่าโอเชียจากเบอร์สลีย์ดูไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ช่วยทีมได้น้อยมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟอร์มการเล่นในช่วงครึ่งหลัง กองหลังเปาโตเลสจากแอสตันวิลล่ามีปัญหาเวลาที่จับบอลและโดนดาวินนูนเยสกับโมซาร่าวิ่งไล่บีบ ถือว่าฟอร์มตกลงไปจาก 2 เกมที่ผ่านมา กองกลางอันเดสเปเรล่าจากฟูแล่ม การต้องมาเล่นเกมรับดูเป็นอะไรที่ไม่เหมาะสมกับเขาเลย ซึ่งซิตี้ก็ไม่พลาดเล่นงานตรงจุดนี้ กองกลางมอยเซสไคเซโดจากเชลซี กลายเป็นว่าประตูที่เชลซีเสียให้กับฟอเรสต์ต้นเหตุปฏิการจับบอลพลาดของแข้งราคาแพงรายนี้ 3 เกมผ่านไป ที่เขาลงเล่น ผิดพลาด 2 ครั้งจนเสีย 2 ประตู กองกลางอันโตนี่จากแมนยูไนเต็ดเล่นแบบเลาะแหละเล่นกับมิติเดียวมากเกินไปไม่มีประโยชน์ต่อทีมเลย กองหน้านิโคลัสแจ็กสันจากเชลซี ยังไม่สามารถเป็นตัวความหวังเรื่องจบสกอร์ให้เชลซีได้ และพลาดอย่างไม่น่าเชื่อกับช็อตที่ราฮีมสเตอร์ลิงถวายผ่านมาให้ยิงโล่งๆแต่ก็ซัดเหินข้ามคานหน้าตาเฉย กองหน้าอเล็กซานเดอร์อิซักจากนิวคาสเซิล มีโอกาสได้จบสกอร์แต่ทำไม่ดีเท่าที่ควร สุดท้ายถูกเปลี่ยนออกนาทีที่ 73 กองหน้าอองโตนี่มาซิยาวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่มีจุดไหนที่จะบอกว่ามาซิยาวดีพอจะเป็นตัวจริงเลย เอื่อยเฉอยไม่ตื่นตัวเหมือนลงเล่นไปวันๆ กาลาตาสลายเร่งเดินเครื่องยืมสตาร์แมนยูเสริมแกร่ง ยักษ์ใหญ่แห่งลีกตุรกีพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอขอยืมโดนี่ฟันเดเบกกองกลางชาวดัตช์ของแมนยูในศึกพรีเมียร์ลีกไปร่วมทีมก่อนตลาดนักเตะจะปิดตัวลงในวันที่ 8 กันยายนนี้ เดลิเมลสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่ากาลาตาสลายอยู่ระหว่างดำเนินการจะคว้าตัวฟันเดเบกไปเสริมทัพ เบื้องต้นพวกเขายินดีจะจ่าย 1 ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่ายืมตัวของดาวเตะวัย 26 นับตั้งแต่ย้ายจากอาแจ็คมาเล่นให้กับแมนยูด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์เมื่อปี 2020 ฟันเดเบกยังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งออกมาได้เลย และตลอด 3 ปีเจ้าตัวลงเล่นให้ปีศาจแดงไปรวมทุกรายการ 60 เกมเท่านั้น ขณะเดียวกันในฤดูกาลนี้เทนฮากแสดงออกอย่างชัดเจนว่าฟันเดเบกไม่อยู่ในแผนการทำทีมอีกแล้ว และพร้อมจะปล่อยออกไปหากมีข้อเสนอที่เหมาะสม โดยมีกาลาตาสลายพร้อมอ้าแขนรับไปใช้งานเป็นเวลา 1 ซีซั่น สำหรับฟันเดเบกมีสัญญากับแมนยูถึงปี 2025 และมีค่าตัวประมาณ 13 ล้านปอนด์